สร้างคนคุย
ไง
สร้างคนคุย
ไง
สวัสดีครับ FC ต้าวหยองมีข่าวดีมาบอกกับ Series เสี่ยวซำน้อยนะครับ โดยทางเพจนะครับเสี่ยวซำน้อยได้โพสต์นะครับแล้วก็ได้ระบุวันที่จะออกอากาศนะครับเป็นวันที่ 12 พฤษภาคมนี้นะครับพบกันได้ที่ทาง AIS Play นะครับช่อง 9 Day นะครับ โดยต้าวหยองรับบทใน Series เรื่องนี้นะครับในบทของกฐิน ซึ่งมีคู่จิ้นนะครับคู่รักที่ชื่อนักรบนะครับ
ไม่ว่าจะได้รับบทอะไรก็เต็มที่ครับ เต็มที่ทุกรูปแบบครับ ก็อย่าลืมฝาก Series เสี่ยวซำน้อยด้วยนะครับ
สำหรับแฟนคลับ FC ต้าวหยองนะครับอย่าพลาดนะครับทาง AIS Play นะครับโดยสามารถที่จะโหลดแอปนะครับ AIS Play นะครับแล้วก็ชมกันเต็มๆนะครับให้จุใจเลยนะครับซึ่งจะออกอากาศครั้งแรกนะครับในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้นะครับอย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจต้าวหยองนะครับทางช่อง 9 Day นะครับทาง AIS Play กับบทบาทของกฐินนะครับเรามาคอยเชียร์คอยให้กำลังใจต้าวหยองกันเยอะๆนะครับสำหรับ Series เรื่องแรกของต้าวหยองนะครับ หาก Series เรื่องนี้นะครับประสบผลสำเร็จนะครับหรือว่าได้แรงผลักดันนะครับ ฮิตกันสุดๆอาจจะได้เห็นผลงานของต้าวหยองนะครับในอีกหลายๆด้านนะครับหรือว่าเป็นการแสดงในละครทาง ช่องฟรีทีวีนะครับหรือว่าทีวีหลักๆอีกมากมายดังนั้นถึงต้องขอกำลังแรงใจนะครับจากเหล่า FC จากเราแฟนคลับจากคุณแม่ๆนะครับติดตามต้าวหยองนะครับทาง AIS Play นะครับช่อง 9 Day ซึ่งจะออกอากาศในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ FC นะครับแต่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์เยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ